สวัสดีครับ ผมมานพ Product Genius Nissan BTA ออโต้วารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ พอดีผมไม่ได้รีวิวรถมาหลายสัปดาห์เลยนะครับ พอดีวันนี้จะมารีวิวรถรุ่น Nissan Terra นะครับ พอดีเป็น Nissan Terra ตัวใหม่นะครับ ตัว Minor Change ก็เพิ่งมาถึงโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถกันเลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือราคาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับ การดีไซน์ออกแบบใหม่ก็คือไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED 4 ดวงนะครับ แบบ Cross LED นะครับ ส่วน ไฟตัดหมอกก็คือจะเป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ 4 จุดนะครับ ส่วนกระจังหน้าก็คือเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบ V-Motion นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีเรดาร์เซนเซอร์ด้วยเนี่ยนะครับ เรดาร์เซนเซอร์ตัวนี้ก็คือช่วยเตือนก่อนชนและระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ สำหรับเทอร่ารุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยนะครับ การดีไซน์ออกแบบกระจังหน้าก็คือใหม่หมดเลย แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ก็คือเป็นล้อแม็กแบบใหม่เป็นสี two-tone ปัดเงาสีดำนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานด้วย เรียบร้อยเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วน ตัว กระจกมองข้าง กระจกมองข้างตัวนี้ก็คือจะมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ มีกล้อง Around View Monitor นะครับ ตัวนี้ บันไดข้างนะครับก็คือจะเป็นสีเงินแล้วก็สีดำนะครับ ตัวนี้ด้านข้าง ล้อด้านหลังก็คือเป็นล้อขอบ 18 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ไฟท้ายก็คือเป็นไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่นะครับสำหรับ Nissan Terra ตัวนี้แล้วก็มี คิ้วด้านหลังด้วยนะครับ มีตัวหนังสือคำว่า เทอร่านะครับตัวนี้ แล้วก็ จะมีกล้องด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นกล้อง IRVM มอง จากกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้นะครับ และด้านท้ายก็คือจะมี เซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ สำหรับประตูท้ายด้านหลังสามารถ เปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ภายในรถกันดีกว่านะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกุญแจจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับ เป็นรีโมทนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลยนะครับ ส่วนแผงประตูด้านข้างนะครับก็คือจะเป็นแบบบุนุ่มเป็นสีแดงนะครับสีแดงบูกันดีนะครับ แล้วก็ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ ล็อกไฟฟ้านะครับ เราไปดูภายใน รถกันเลยก็คือ เบาะสำหรับผู้ขับขี่นะครับก็คือจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทาง แล้วก็จะมีที่ด้านหลังด้วยนะครับเนี่ย ที่ด้านหลังตัวนี้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันเลย เรามาดูในภายในรถกันเลยนะครับตัวนี้พวงมาลัยก็คือจะเป็นแบบดีไซน์ใหม่นะครับพวงมาลัยก็คือเป็นแบบ D shape นะครับ ส่วนด้านฝั่งซ้ายก็คือจะเป็นปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับเป็นฟังก์ชัน ที่พวงมาลัยปรับเปลี่ยนเพลง ปรับเสียงเพลงได้ฝั่งซ้ายมือเลยนะครับส่วนด้านขวาก็คือจะเป็นตัว cruise control แล้วก็มีปุ่มสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกดรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ มาดูภายในนะครับตัวนี้ ภายในจอแสดงผลนะครับจอแสดงผลก็คือเป็นจอแสดงผลแบบใหม่นะครับตัวนี้ เป็นหน้าจอTFT ขนาด7นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับส่วน หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอขนาด ทัชสกรีนขนาด9นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ตัวนี้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับมีแผนที่นะครับตัวนี้เนี่ย หรือเราจะ ดูกล้องรอบคันได้เนี่ยกดดูได้ กล้องรอบคันนะครับตัวนี้ ส่วน สำหรับ แอร์สามารถแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาได้นะครับ เราสามารถปรับอุณหภูมิซ้าย ขวาก็คือเลือกอุณหภูมิตั้งแต่ 18 องศาถึง 32 องศานะครับปรับความเร็วของ พัดลมได้หรือเราปรับแบบออโต้ก็ได้นะครับกดปุ่มตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ปุ่มตัวนี้ก็คือเป็นปุ่ม power charger นะครับไฟ 12 โวลต์แล้วก็มีตัว USB สำหรับชาร์จโทรศัพท์นะครับสำหรับเชื่อมต่อ เครื่องเสียงนะครับแล้วก็มีปุ่มชาร์จโทรศัพท์แบบ Type C ด้วยนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดแอร์ด้านหลังนะครับแอร์สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับเราเปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อสามารถขับ ปรับขับเคลื่อนได้3โหมดนะครับ มีขับเคลื่อนแบบ2ล้ออย่างเดียวก็ได้หรือเราจะปรับขับ4แบบ4 high หรือ4 low ก็ได้นะครับปรับได้นะครับตัวนี้นะ ส่วนเกียร์นะครับเกียร์ก็คือจะเป็นเกียร์แบบอัตโนมัติ พร้อมโหมดเกียร์ธรรมดา7 speed โหมด manual 7 speed นะครับ ตัวนี้ พับเบาะไฟฟ้าได้นะครับสำหรับเบาะผู้โดยสารแถวที่2นะครับสามารถพับได้ ตัวแล้วก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับสำหรับนิสสันเทอร่าตัวใหม่นี้ ตัวนี้ก็พับเบาะแถวที่2ฝั่งขวามือนะครับตัวนี้แล้วปุ่มตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม diff lock นะครับสามารถมีระบบ diff lock นะครับรุ่นเทอร่าแล้วก็ปุ่มตัวนี้ก็คือจะเป็นปุ่ม ลงช่วยเบรกในทางลาดชันนะครับ ในสำหรับนิสสันเทอร่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคอนโซลกันเนี่ย คอนโซลก็คือจะมีปุ่ม power charger ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับตัวนี้ ผมลืมบอกไปก็คือตัวนี้จะมีกล้อง กระจกมองหลังนะ เราสามารถมองกระจก ธรรมดาได้หรือเราจะปรับเป็นกล้องมองหลังอัจฉริยะได้นะครับก็คือ IRVM ตัวนี้เวลามีผู้โดยสารนั่งข้างหลังหรือเราขนของเต็มๆเราสามารถดูจากกล้องด้านหลังเลยจะไม่บังนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับตัวนี้สำหรับนิสสันเทอร่าตัวนี้เครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2,300 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบคู่นะครับ twin turbo สำหรับรถในท้องตลาดก็มี Ford แล้วก็นิสสันนะครับที่เป็นเครื่อง twin turbo ตัวนี้ เครื่องยนต์ twin turbo ตัวนี้ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้อัตราเร่งดีการออกตัวดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่190แรงม้าแรงบิดอยู่ที่450นิวตันเมตรนะครับตัวนี้สำหรับเครื่องนิสสันเทอร่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารตอนหน้านะครับ ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับ ภายในนะครับการออกแบบดีไซน์ก็ บุด้วยวัสดุ บุนุ่มนะครับสีแดงตัวนี้มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำด้วยนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ สามารถปรับเลื่อนได้ตัวนี้มี ที่บังแดดพร้อมกระจกแต่งหน้าแล้วก็มีไฟให้ด้วยนะครับตัวนี้ มีที่จับยึด2ที่นะครับตรงนี้นะ มีคอนโซลก็คือขนาดใหญ่สวยงามพร้อมบุนุ่มสีแดง บุกันดีนะครับตัวนี้สวยนะครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่เอกสารนะครับ สามารถใส่เอกสารด้านนี้นะครับผมลืมบอกไประบบเครื่องเสียงเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูก็คือเป็นเครื่องเสียงของ โบ๊ทนะครับเนี่ย ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยนะครับสำหรับเครื่องเสียงโบ๊ท ในส่วนของห้องผู้โดยสารแถว2นะครับ แผงประตูด้านข้างก็บุด้วยวัสดุนุ่มสีแดงนะครับแล้วก็ มีช่องวางขวดน้ำแก้วน้ำได้นะครับ เดี๋ยว ผมพาไปดูข้างในกัน ภายในนะครับแอร์เนี่ย แอร์ตอนหลังมีช่องเสียบชาร์จโทรศัพท์ ช่อง USB ช่องเสียบชาร์จเร็วแบบ Type C ด้วย แล้วก็ส่วนหน้าจอขนาด11 นิ้วนะครับตัวนี้เป็นหน้าจอ DVD สามารถ เชื่อมต่อ Netflix ดู YouTube ได้นะครับตัวนี้ แล้วก็แอร์สามารถหมุนได้360 องศานี่แอร์ปรับอุณหภูมิได้ 1-4 องศาเลยนะครับ1-4 ระดับมี4ระดับนะครับมีไฟด้วยตรงนี้ นะครับไฟสำหรับผู้โดยสารตอนหลังตัวนี้ด้วยเนี่ย แอร์เนี่ยพับหมุนได้360 องศานะครับ ตัวนี้สำหรับเบาะแถว2ก็นั่งได้สะดวกสบายครับกว้างครับนี่เราสามารถปรับเลื่อนได้ เราเอนได้นะครับปรับเอนได้ตัวนี้ นะครับ วิธีพับเก็บเบาะสมมุติเราอยากไปนั่ง เบาะแถว3มันจะมีสวิตช์อยู่ด้านหน้าหรือเราจะพับจากด้านหลังก็ได้นะครับ ไปนั่งแถว3ได้นะครับ เผื่อมีผู้โดยสารนั่งอยากนั่งแถว3นะครับ จะพับตรงนี้ก็ได้หรือพับจากสวิตช์ก็ได้ เนี่ย พับเอนได้นะครับ ตัวนี้สำหรับน้ำมันจะเป็นเติมดีเซลนะครับ รองรับได้ถึง B20 นะครับสำหรับ Nissan Terra ตัวใหม่นี้นะครับ เรามาดูที่เก็บสัมภาระท้ายกัน ตัวนี้ ก็คือประตูท้ายด้านหลัง ก็สามารถเปิดได้เราจะเปิดปุ่มกดก็ได้หรือเราจะเปิดแบบใช้เซ็นเซอร์ก็ได้นะครับ เราสามารถปรับระดับไม่ให้อยู่สูงก็ได้ โดยเรากดตัวนี้แล้วกดล็อก ก็คือประตูมันจะเปิดขึ้นได้ประมาณนี้หรือเราจะเปิดขึ้นสูงเลยก็ได้นะครับ เวลาเราจะพับเก็บเรากดปุ่มนี้ก็ได้หรือเราจะใช้เซ็นเซอร์ตรงเท้าก็ได้ เนี่ย อันนี้มันขึ้นนะครับเดี๋ยวมันลง เตะเลยครับไม่ต้องกลัว เนี่ย ส่วนด้านหลังก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับ Nissan Terra นะครับรายละเอียดของผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามผมได้เลยนะครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,499,000 บาทนะครับ เผื่อท่านใดสนใจก็สามารถโทรติดต่อผมได้เลยนะครับมานพที่เบอร์โทร 081-792-4018 หรือไปดูในช่อง YouTube มานพนิสสันได้นะครับหรือ ดู Facebook มานพนิสสันได้นะครับในส่วนนี้ผมก็จะมีรายละเอียดประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปใหม่หรือวิดีโอใหม่ผมจะมารีวิวให้เรื่อยๆนะครับเพราะช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิว ให้ ทุกท่านได้ดูกันในส่วนนี้ผมก็ขอลาก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ